เนี่ยรู้ไหมมาทุกวันนะไม่สบายทุกวันเลยต้องกลับไปล้างจมูกทุกวันเลยเพราะว่าฝุ่นฟันรถเยอะมากเลยเยอะมาก เพื่อนก็ไม่ให้มานะ ครอบครัวก็ไม่ให้มา ก็บอกว่าเลิกมาได้แล้วห้ามมาอย่าไป บอกไม่ได้หรอกฉันต้องมา ฉันมากับพวกนี้มา20 ปีแล้ว ยังไงพี่เขาทำอะไรก็ต้องไปเขาบอกเรานะเธอน่ะ อายุก็มากแล้วนะหนึ่งเป็นใหญ่เป็นโตแล้วนะสอง เราอ่ะจะไปอยู่อย่างนี้ไม่ได้ เสียตลาด เราบอกว่าไม่มีคำว่า หนึ่ง อายุมากแล้วสำหรับฉัน อายุแค่ไหนถ้าเราวันหนึ่งเราจำเป็นต้องทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองเราก็ทำมันไม่ใช่เรื่องอายุเท่าไหร่ ตอนฉันทำตอนแรกตอนอายุ33 ปี วันนี้61 ปีฉันก็ทำอายุไม่สำคัญอายุไม่ใช่ประเด็น สองหน้าที่การงานสูงส่งจะสูงส่งจะตกต่ำแค่ไหนจะอะไรก็ไม่ใช่ประเด็น เราหัวใจสั่งให้เรามาเราก็มา สุดท้ายบอกว่าเนี่ยมันจะทำให้เราเสียตลาดของเรานะนี่แหละตลาดของฉัน นี่แหละคือชีวิตของฉัน ฉันไม่ได้สูญเสียอะไรเลย ฉันดีใจซะอีกอย่างน้อยมีคนรักฉันตั้งเยอะแยะ อันความรัก จะไปบังคับก็หาไม่คนที่นี่ไม่ต้องบังคับให้รักฉันเลยเขารักฉันเมื่อวานคนตามเราใหญ่เลยเราบอกโหไม่ไหวเลยวันทำงานเยอะมากเนี่ยวันนี้ก็ทำงานเสร็จเราก็รีบวิ่งมาเลยนะเราก็สวัสดีพี่น้องที่ตอตอก่อนเปิดตอตอไปที่อัญชลีนะเดี๋ยวเราจะได้เห็นของขวัญด้วยกันวันนี้ยกของขวัญในบัญชีมิ้นคปทหมดเลยค่ะ วันนี้จะเป็นของมิ้นคปทนะคะของขวัญมาแล้วนะคะใครมีของขวัญส่งของขวัญด้วยนะคะพี่น้องสมาชิกตอตอใครไม่มีของขวัญนะคะเคาะจอส่งใจให้กับเราให้ หัวใจส้มกับเรานะคะใครมีของขวัญให้ของขวัญใครมีหัวใจส้มให้หัวใจส้มใครไม่มีอะไรเลยเคาะจอส่งใจเอามือเคาะไปที่หน้าจอนี่แหละค่ะมันจะขึ้นหัวใจการเคาะจอส่งใจมันช่วยเปิดการมองเห็นนะคะช่วยเปิดการมองเห็นเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องของเรานะคะพี่น้องประชาชนของเราตอนนี้เข้ามากันกี่คนแล้วเดี๋ยวเราดูซิเข้ามากี่คนแล้วจ้า พรุ่งนี้พอดีเป็นงานยุ่งมากอ่ะพรุ่งนี้เป็นวันเกิดแนวหน้า46 ปีก็ต้องจัดงานกันลงงานที่ทำงานก็ยุ่งมากแนวหน้าออนไลน์ตอนนี้ก็ โอ๊ยมาแล้ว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 นะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะมาแล้วนะจ๊ะสวัสดีทุกคนสมาชิกทุกคนในตอของพี่ปองในบัญชีพี่ปองอัญชลีนะคือเวลาพี่ปองอัญชลีเนี่ยได้ของขวัญมาพี่ปองโอนให้กองทัพธรรม บ้างสลับกับโอนให้กับ พี่มิ้นบ้างเนี่ย ภาษีอ่ะพี่ปองจะรับไว้เอง เพราะมันจะต้องจ่ายภาษี เงินที่คนที่เขาให้ ของขวัญมาเนี่ย พี่ปองก็จะโอนให้ทีนี้มันจะมีกฎว่าโอนได้วันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน100 เหรียญแล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็เอามาสมทบสลับกันวันนี้กองทัพธรรมพรุ่งนี้คปท.วันนี้กองทัพธรรมพรุ่งนี้สปปส.สลับกันไปเราทุกคนที่รวมกันอยู่ในที่เนี้ยเราไม่ใช่คนที่มารวมกันอยู่ในที่นี้แต่เราคือครอบครัวเดียวกัน ในเมื่อเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วก็แบ่งสรรปันส่วนผสมด้วยกันส่วนภาษีรายรับที่ได้จากนี้นั้นพี่ปองจะรับผิดชอบภาษีเอง เอาละพี่น้องทุกคน พี่น้องทุกคนสวัสดีแม่อ้วนนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องทุกคนที่อยู่ในต่อนะจ๊ะเห็นหรือยังจ๊ะข้างบนใครมีหัวใจสีส้มส่งหัวใจสีส้มใครไม่มีหัวใจสีส้มก็จะส่งใจพี่ปองนะ ใครมีกล่องใครมีกล่องเปิดการมองเห็นโยนให้พี่ปองด้วยนะแล้วถ้าใครมีของรางวัลมีมากมีน้อยส่งให้พี่ปองด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ะสำหรับหัวใจนะจ๊ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะจ๊ะพี่ปองมีของขวัญข้างบนนะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณค่ะสำหรับขันน้ำอวยพรนะจ๊ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบทุกๆคนที่ให้ดอกกุหลาบกับเราไม่ว่าจะเป็นกี่ดอกก็ตามที่โอ้ยเราได้หมีมาแล้วเห็นหรือยังเปิดหรือยังอ่ะไม่เห็นตอนตื่นเต้นเลยเปิดตอนฉันยังเราได้หมีมาตัวนึงแล้ว ไม่เปิดเลยอ่ะ เปิดหรือยัง ได้เห็นหรือยังเมื่อกี้เห็นหมียัง ที่หลังได้เห็นหมีแล้วค่อยตบมือมือตบมาวางไว้ก่อนตบมือ ตบมือ ดูสิมือนึงอ่ะเห็นหมียังไปเห็นหมีเราต้องดีใจสิต้องตบมือกับคนที่เขาให้เราเมื่อกี้เขาให้หมีเรามาแล้วนะจ๊ะขอบคุณนะคะสำหรับคนให้หมีมาเดี๋ยวเราต้องกลับหน้าจอก่อน เนี่ยแหละคือโลกยุคใหม่ของเรานะจ๊ะเวลาเมื่อก่อนนี้เราปราศัยเราก็ปราศัยผ่านทางเมื่อก่อนสมัยก่อนเราปราศัยเนี่ยเราปราศัยผ่านทางกล้องทีวีใช่ไหมการออกอากาศสดใช่ไหมเดี๋ยวนี้เราต้องปราศัยผ่านตอจ้า นี่มีคนให้มงกุฎเราแล้วเห็นหรือยัง เห็นหรือยัง ขอบคุณสำหรับมงกุฎค่ะ ทำไมไม่เห็นกันเลยเหรอ เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วต้องตื่นเต้นสิต้องตื่นเต้นเห็นแล้วต้องบอกว่าขอบคุณมงกุฎค่ะอันนี้เป็นตามกฎกติกามารยาทในโลกต่อขอบคุณค่ะสำหรับมงกุฎขอบคุณสำหรับลูกหมีค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจสีส้มค่ะขอบคุณสำหรับหัวใจอุ้มใจค่ะขอบคุณสำหรับหงส์สำหรับห่านค่ะแล้วเราก็ต้องทำท่าอย่างนี้ เข้าใจป่ะนั่นแหละพี่ต้องทำอย่างนี้สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ เราไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับท่านนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากนะคะ สำหรับน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่มีให้ประจักษ์นะคะเจอกันทุกวันตอนเย็นนะปกติถ้าไม่มีอะไร 17 นาฬิกาเจอกันมาแล้วอีหนูมาแล้วมา เร็ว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 รอจะอยู่นั่นแหละรอเธอมานานแสนนาน สวัสดีทุกคนค่ะตอนนี้มีคนอยู่กับพี่ปอง261แต่ละคนเปิดเข้ามาเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าพี่ปองมา1คนก็เป็น261คนถูกไหม แต่จำได้ไหมเราจะพูดอย่างนี้กันทุกวันเลยว่าเรามาแค่นี้ไม่ได้มีแค่นี้ถ้าเราใช้โลกโซเชียลสื่อสารจากเวทีนี้ออกไป คนก็จะได้รู้เรื่องราวการชุมนุมของพวกเรามากเท่ามากมากเท่ามากวันนี้ถ้าผู้คนเนี่ยเขายังไม่เข้าใจเราก็ต้องทำให้เขาเข้าใจ พี่ปองมาทุกวันนี่กลับไปไอทุกวันด้วยเนี่ยไอ อะไรอ่ะกลิ่นฟันรถเอ่ย ฝุ่นเอ่ยอะไรเอ่ยล้างจมูกทุกวันแต่เราก็มา เราพยายามจะมาทุกวันใครห้ามเราก็ไม่ฟังเราก็มา พี่น้องเราอยู่ที่ไหนเราก็ไปอยู่ที่นั่น การงานก็เรื่องหนึ่งพี่น้องก็เรื่องหนึ่งการต่อสู้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นใครผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมามาได้ไม่ผ่านไปผ่านมาอยู่ที่บ้านเปิดต่อแล้วต่อสู้พร้อมไปกับพวกเราที่ชมัยมารุเชษฐ์ ถูกต้องใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหม ต้องเป็นอย่างนี้วันนี้มีอะไรกินไหนรายงานสิคะ วันนี้มีอะไรบ้างคะขอบคุณสำหรับหัวใจค่ะ วันนี้นะคะของรางวัลของวันนี้ของทุกท่านนะคะจะเป็นของคปท.โอ้ยเราได้ไอ้นี่ลูกโป่ง ได้ลูกโป่งมาแล้วลูกโป่งมาแล้ว สวัสดีค่ะอย่างน้อยๆที่สุดเราก็ได้ทำเรื่องดีๆนะ เรามารวมกันที่นี่เราอาจจะทำให้ฟุตบาทที่นี่เนี่ยคนไม่สามารถจะเดินไปเดินมาได้ สะดวกสบายนักแต่เราก็ทำให้ฟุตบาทที่นี่สะอาดสะอาดยิ่งกว่าคลองหลังที่ว่าการกทม.ก็แล้วกัน สะอาดมากกว่าคลองบางคลองในกรุงเทพมหานครก็แล้วกัน สะอาดมากกว่าฟุตบาทบางฟุตบาทในกรุงเทพมหานครก็แล้วกันและที่สุดแล้วที่สุดแล้วถึงที่สุดแล้วหัวใจของพี่น้องทุกคนที่ยืนหยัดยืนยันอยู่ที่นี่หัวใจใสสะอาดมากกว่าคนที่อยู่ในทำเนียบรัฐบาลก็แล้วกัน ในช่วงเวลาเดียวกันปลาหมอคางดำมาขอความช่วยเหลือในช่วงเวลาเดียวกันแค่รั้วทำเนียบกั้น โลกสองใบมันก็ไม่เท่ากัน แค่รั้วทำเนียบกั้น หลังรั้วทำเนียบที่ประตู5เกษตรกร19จังหวัดมีปัญหาปลาหมอคางดำเอาปลาหมอคางดำ5ตันมาเทพรวดที่หน้ารั้ว5ประตูเบอร์5ที่ทำเนียบรัฐบาลหลังประตูเบอร์5ที่ทำเนียบรัฐบาลนายกสุขสำราญกับสามีคนใต้และลูก2คนแล้วใช้สนามหญ้าหน้าทำเนียบเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ในมิติของความเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูก แต่ถ้าคิดถึงลูกมากขนาดนี้ถ้าจะอยู่ในมิติของความเป็นแม่ที่ต้องดูแลลูกขนาดนี้ออกไปไปเป็นแม่ไปเป็นเมียไปเป็นลูกสาวทักษิณไปเป็นลูกสาวคุณหญิงพจมานไปเป็นลูกคนเล็กที่แสนเอาแต่ใจตัวเองไปเป็นเมียของผัวคนใต้ไปเป็นแม่ที่ดีของลูกสองคนแล้วเลี้ยงลูกสองคนให้เป็นคนดีอย่าให้เลวเหมือนตา อย่าให้เลวเหมือนตา อย่าให้เลวเหมือนตามันอย่าให้เลวเหมือนตาคน เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ นอกจากเสียงปรบมือคือกำลังใจแล้วพี่น้องต่อจ้า ถ้าสะใจขอกำลังใจด้วยไม่มีใจข้อใจส่งจอข้อจอส่งใจให้กับเรานะจ๊ะแล้วถ้าไม่มีข้อจอส่งใจ เน่ไอ้กุศแลงบอกสลิมเริ่มน้อยลงเดี๋ยวโดนแกกล้าดียังไงเข้ามาเขียนในหน้าบ้านฉันอย่างนี้กลับไปหน้าบ้านแกไปเสือกสารแหน่ แกอย่ามาแถวนี้นะอย่าคิดว่าฉันลูกผู้ดีมีสกุลฉันจะด่าคนไม่เป็นนะฉันด่าแหลกแหกค่ายมานานนะเยอะแล้วด้วยนะหลายสมัยด้วยนะอย่าลืมนะฉันมีไฝตรงปากนะเวลาฉันด่าฉันไม่มองหน้าคนนะโว้ยฉันไม่มองด้วยว่าใครเป็นใครลูกใครไม่ลูกใครพ่อแม่ใครเป็นพ่อแม่ใครถ้ามึงทำผิดคิดชั่วต่อส่วนรวมกูด่า เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะเรามีน้อยที่ไหนกันเราใช้โลกโซเชียลไอ้หน้าโง่เขาใช้โลกโซเชียลเราเขามีมาพอจะพอทำเนา เขามีมาพอทำเนาโว้ยแต่ไปดูสิเราออนไลน์เราปราศัยผ่านการออนไลน์ขณะนี้มีคนอยู่กับเรา489คนรวมที่นี่อีก100คน589คนและยังไม่นับรถลามาใช้ที่นั่งเปิดประตูฟังเราอีกตั้งหลายคัน ตอนนี้คนก็500คนแล้วนะ500คนแล้วคนมาชุมนุมกัน500คนแล้วนี่ไม่น้อยเลยนะเว้ย โง่มันนายกไม่มีผิดเลย มีนายกโง่แล้วโง่อีกโง่อีกโง่แล้วเมื่อไหร่เราจะมีนายกที่ไม่โง่สักที นอกจากโง่แล้วยังรสนิยมไม่ดี ครึ่งบนก็ไม่สวยแล้วครึ่งล่างยิ่งทะเลอะทะล่าเบาะบะไปกันใหญ่เลย กางเกงช้างน่ะสวยกางเกงแต่ละจังหวัดน่ะสวยแต่เขาเอาไว้ใส่ในที่ที่ควรใส่ ในเวลาที่ควรใช้ไม่ใช่เอามาใช้ในการประชุมอย่างเป็นทางการในทำเนียบรัฐบาลแล้วแต่งครึ่งท่อนครึ่งท่อนเป็นกางเกงช้างครึ่งบนเป็นเสื้อแจ็คเก็ตแบรนด์เนมหรือครึ่งล่างเป็นกางเกงช้างครึ่งบนเป็นใส่สูทผูกไทอย่างดีถ้าไม่บ้าก็บอถ้าไม่บอก็แบบเจ็บป้าบอสื่อกินอิ่มนอนหลับไม่รู้จะทำอะไรครึ่งบนครึ่งล่างครึ่งบกครึ่งน้ำ งั้นแกไปเป่านกหวีดปะเขาเลิกเป่านกหวีดกันแล้วเขาเลิกใช้มือตบกันแล้วเขาด่ากันทาง TikTok แล้ว ไอ้พวกนี้นี่โง่แล้วโง่อีกโง่ต่อไปขอบคุณค่ะสำหรับหมวก ใครเข้ามาด่าฉันในนี้นะฉันด่าตอบนะฉันไม่ได้นั่งเฉยๆนะฉันไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะฉันไม่ใช่สิงโตเฝ้าหน้าโบสถ์นะฉันมีปากนะฉันมีเสียงฉันมีสมองนะ ใครเข้ามาด่าฉันจะด่ากลับนะฉันด่าถึงโคตรพ่อโคตรแม่เลยนะจะบอกให้ ฉันไม่ด่าแกคนเดียวฉันด่าแกถึงตระกูลเลยไม่นั้นจะด่าองค์อิงไปถึงทักษิณเหรอไม่นั้นเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจวันนี้มีข่าวอะไรบ้างรถกระจกฟังข่าวฉันก็ได้นะจ๊ะวันนี้มีข่าวอะไรบ้างวันนี้มีข่าวนายกโอ้โหยกเท้าให้กับเราอ้าวถ่ายรูปซะ รถคันนั้นยกเท้าให้กับเราป่ะ ใช่ป่ะ รถคันนั้นน่ะรถคันนั้นน่ะยกเท้าให้กับเราป่ะ เป็นอะไรกันมากไปหรือเปล่าวะเป็นอะไรมากไปหรือเปล่าวะเราไปทำอะไรให้คุณหรือเปล่าวะยกเท้ากับเราหรือเปล่าวะ ทำไมขับรถมาดีๆแล้วยกเท้ากับเราอ่ะ ไม่สบายเหรอ น้องเขานอนเหรอแม้มาพอดีตรงเราแล้วยกเท้ามาพอดีเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราใจดีไม่เป็นไรเติบโตขึ้นมาเรียนจบเมื่อไหร่ทำงานนะรับใช้ชาติบ้านเมืองนะแล้วรักชาติบ้านเมืองให้เหมือนเรานะ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะขอให้มีความสุขความเจริญเรียนจบแล้วขอให้ได้งานดีๆนะจ๊ะ ถ้าหางานทำไม่ได้มาหาพี่นะบริษัทพี่ใหญ่โต เรามีงานทำไม่ใช่เราไม่มีงานทำ ขอบคุณมากนะขอบคุณมากนะนอนให้สบายใจหนูนอนให้สบายใจพอดีรถมาตรงนี้พอดีเท้าขึ้นมาพอดีเลยทางนี้เป็นคนแบบตกใจง่ายน้องตกใจง่าย จบคำปราศัยต่างร้องอวยพร ขอบใจมากน้องขอบใจมากน้องแล้วเจอกันน้องแล้วเจอกันน้อง ถ้ายังไม่รู้จักอัญชลีอย่าเพิ่งคิดว่าจะมานอนป่วยแถวเจ้าอย่าเพิ่งคิดว่าพอถึงแถวชมัยมรุเชษฐ์แล้วฉันอยากจะนอนยกเท้า เธอต้องรู้จักก่อนว่าฉันชื่ออัญชลี ขอบคุณมากค่ะสำหรับลูกโป่ง วันนี้เนี่ยนะคะจะพูดถึงเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะมีขึ้นในวันที่ 24 และ 25 ก็ทางรัฐบาลได้เวลาส่วนหนึ่งนะคะไม่กี่ชั่วโมง 5 ชั่วโมงที่เหลือก็เป็นเวลาของฝ่ายค้านฝ่ายค้านก็มี2ฝ่ายก็คือจะมีพรรคประชาชนกับพรรคพลังประชารัฐครึ่งหนึ่งวันนี้พลังประชารัฐเนี่ยโดยลุงป้อมเนี่ยจะเป็นคนขึ้นคือพรรคก้าวไกลประชาชนเนี่ยเขาจะปราศัยก่อนเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนเขาก็เปิดแคมเปญว่าทุกวันก่อนจะถึงวันอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเป็นวันอภิปรายไม่ไว้วางใจนอกสภายังรัฐมนตรีแต่ละคนในรัฐบาลร่วมชุดนี้ แต่วันจริงก็คือวันอภิปรายซึ่งเขาจะอภิปราย2วัน24 25 26ลงคะแนนซึ่งวันนี้นายกก็จะต้องมีการคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลว่าพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยจะต้องเทคะแนนให้กับนายกคนเดียวเลยนะต้องกรูกันเข้ามานะ ทั้งหมดเนี่ยพรรคร่วมเนี่ยมีกี่คะแนน คะแนนมันจะต้องออกมาให้เท่ากันพรรคร่วมก็ต้องไปคุมคะแนนของตัวเองเช่นภูมิใจไทยมี71ก็จะต้องเทคะแนนให้กับนายก71เช่นรวมไทยสร้างชาติมี34เช่นพรรคนั้นเท่านั้นพรรคนี้เท่านี้ทุกพรรคมีสมาชิกในสภาเท่าไหร่ตัวเลขต้องออกมาเท่านั้นถ้าหากว่าทุกพรรคมีตัวเลขเท่าไหร่แล้วตัวเลขมันไม่ออกมาเท่านั้นมีเรื่อง คุณทักษิณบอกว่าต้องมีเรื่องแน่นอน วันนี้ทางฝ่ายร่วมและทางฝ่ายรัฐบาลเขาก็คุยกันกับพรรคร่วมเพื่อความมัดรวมกันว่าเธอนะต้องเทคะแนนให้ฉันนะอย่าให้อุ๊งอิ๊งต้องอายนะ ในส่วนของฝ่ายค้านพลังประชารัฐเขาก็ประชุมของเขา ไม่ใช่พลังประชารัฐก็ประชุมของเขาไปทั้งสองฝ่ายก็ต่างไปประชุมไป แล้วปรากฏว่าทางพรรคก้าวไกลประชาชนเนี่ยเขาก็ดำเนินการประชุมของเขากันเองก่อนเขาก็จะบอกว่าเราจะเปิดเรื่องดีลแลกประเทศ ดีลแลกประเทศซึ่งจะเป็นผลประโยชน์ของชินวัตรอันนี้พรรคก้าวไกลประชาชนนะคะเขาก็จะมีประเด็นนี้ดีลแลกประเทศผลประโยชน์ของชินวัตร ส่วนสิริกัญญาไหมเนี่ยเขาก็ถามว่า2 วัน 2 คืนเนี่ยนายกจะไหวหรือ นายกก็ตอบกลับไปว่าไหวสิทำไมจะไม่ไหวล่ะเราก็ผลัดเบนกันฟังนะคะทีนี้ก็ปรากฏว่า ส่วนฝั่งพลังประชารัฐเนี่ย ลุงป้อมเองในฝั่งพลังประชารัฐก็บอกว่าลุงพอถึงฝ่ายก้าวไกลประชาชนเนี่ยเขาอภิปรายเสร็จ ก็จะเป็นพลังประชารัฐ ก็น่าจะเป็นวันที่25ลุงป้อมจะขึ้นปราศัยเป็นคนแรก และเป็นครั้งแรกที่เข้าสภา ลุงป้อมจะใช้เวลา18นาทีระบุมาเลยนะ18นาที โดยคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยบอกว่าสิ่งที่ลุงป้อมจะพูด18นาทีนี้ จะทำให้นายกรัฐมนตรีอับอายขายขี้หน้าแทบจะอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ไม่ได้ถึงกับต้องลาออกกันเลยทีเดียวเชียวฉันถามว่าไม่ฟังก่อนอย่าเพิ่งตบมืออย่าแบบเอะอะตบมือเอะอะตบมือเอะอะตบมือมันยังไม่ได้สะใจขนาดนั้นให้สะใจขนาดนั้นก่อนค่อยตบมือเราไม่ใช่คนบ้าใบ้ถือใยบัวนะพี่นะตั้งอกตั้งใจฟังหน่อยอันนี้เอาข่าวมาเล่าให้ฟังเราไม่ได้ต้องปราศัยกันตลอด24ชั่วโมงหรอกแต่ไม่ต้องตะคอกตะโกนกันตลอด24ชั่วโมงหรอกยกเว้นใครส่งตีนให้เราอะนะ เราก็ค่อยหาเรื่องค่อยหาเรื่องพวกเราเป็นคนชอบอยู่แล้วไงเล่าเรื่องก็ได้หาเรื่องก็ดี ทีนี้ ก็ปรากฏว่า ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่า18นาทีถึงกับทำให้นายกลาออกได้ด้วยหรือมันเป็นประเด็นอะไร ลุงป้อมบอกว่าลุงป้อมมีทีเด็ดคอยฟังสิคอยฟัง ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย คนเดียวกับบุคคลในครอบครัว คือถ้าระบุว่าทักษิณไปเลยยังรู้ว่าสองคน แต่บุคคลในครอบครัวเนี่ยแปลว่าทักษิณคุณหญิงพจมานพี่น้องทั้งหมดเขยสะใภ้ทั้งหมดโดนหมด เพราะ ทั้งหลายรวมถึงยิ่งลักษณ์ด้วยทั้งหลายทั้งปวงจะถือว่าเป็นบุคคลในครอบครัว อันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับสติปัญญานายกรัฐมนตรีซึ่งมีต้อยติ่งนิดหน่อยเนี่ยนะ ต้องแก๊งเนี่ย คงไม่สามารถที่จะฝ่าไปได้ด้วยตัวเองเขาก็เลยมีการประชุมทุกพรรคร่วมรัฐบาลหนึ่งต้องช่วยนายก ในที่ประชุมสภาช่วยอย่างไรก็ช่วยการเตะตัดขาช่วยกันพิทักษ์ช่วยกันเป็นองครักษ์ช่วยกันถกช่วยกันเถียงช่วยกันปกป้องอย่าให้ได้สะเทือนผิวอันนี้เรื่องหนึ่งนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ต้องประชุมกันทุกพรรคเพื่อช่วยกันเทคะแนนให้กับนายกอย่าให้เสียแม้แต่คะแนนเดียวทักษิณชินวัตรเนี่ยมีการพูดกันในสภาเกียรติกายว่าคุณทักษิณพูดว่าถ้าขาดไปแม้แต่คะแนนเดียวจากพรรคไหนจะเรียกพรรคนั้นมาคุยว่าเกิดเรื่องอะไร ทีนี้ปรากฏว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเนี่ยเขาก็ตบจูบตบจูบกันรักกันมั่งไม่รักกันมั่งอะไรจริงอะไรไม่จริงเราก็ไม่รู้แล้วเราก็ไม่ต้องไปควรรู้เกี่ยวกับเรื่องนักการเมืองเพราะเราเป็นประชาชนคนไทยนักการเมืองที่ไหนดีเราก็เลือกเขานักการเมืองที่ไหนไม่ดีเราก็ไม่เลือกเขานักการเมืองที่ใส่ยาพิษให้กับเยาวชนเรายิ่งไม่เลือกเขาใหญ่ เพราะนักการเมืองพวกนี้ชั่วช้าเลวทรามมากที่สอนให้เด็กของเราเป็นเด็กที่ว้าวุ่น อยู่ในภาวะที่ไม่เหมาะสมอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่สามารถจะเติบโตขึ้นไปอย่างมีฮิริโอตปะได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนที่เป็นพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายกลับไปแล้วเนี่ยต้องไปดูแลลูกเต้าตัวเองให้ดีนะอย่าปล่อยให้ลูกเต้าตัวเองนั้นกลายเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์ต่อประเทศชาติ เอาว่าอย่าให้ลูกเต้าของเราเนี่ยกลายเป็นคนที่ไม่มีประโยชน์ต่อสังคมเป็นภาระของแผ่นดินไปดูลูกเต้าตัวเองด้วย ประการสำคัญของการอภิปรายไม่ไว้วางใจคราวนี้ก็คือว่า ถ้าหากว่าพรรคใดพรรคหนึ่งนั้นโฉเกเฉโป คือบิดพริ้ว พรรคนั้นเนี่ยก็จะถูกเรียก และหลังจากอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีคนเดียวแล้ว ก็อาจจะมีเรื่อง แน่นอนละมันน่าจะมีเรื่องปรับครม.
คิดว่าน่าจะมีเรื่องปรับครม.เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรื่องของเรื่องมันเกิดจากกรณีการส่งอุยกูร์กับซินเจียง แม้ว่าตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ของเราคุณภูมิธรรมคุณทวีผ่านสื่อมวลชนไปนะคะ ไปดูสภาพที่แท้จริง แต่ว่าอเมริกาก็เห็นว่าเราเนี่ยสนิทกับจีนมากเกินไปแล้ว อเมริกาก็เริ่มงอแงใส่เราด้วยการขู่ว่าจะไม่ให้วีซ่ากับเจ้าหน้าที่ไทย เจ้าหน้าที่ไทยประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศที่อยู่ในอเมริกา ประกอบไปด้วยเจ้าหน้าที่ที่ต้องใช้ เดินทางเข้าๆออกๆยังเป็นเจ้าหน้าที่อยู่นะระดับเจ้าหน้าที่อยู่นะยังไม่ได้เป็นระดับของแบบบุคคลหรือนักธุรกิจ ทีนี้นายกรัฐมนตรีเป็นเจ้าหน้าที่ไหมเป็นถ้าหากว่านายกรัฐมนตรีจะไปเยือนอเมริกาแล้วถ้าอเมริกาไม่ให้วีซ่านายกรัฐมนตรีเป็นเรื่องไหมเป็น ปัญหาใหญ่อยู่ตรงนี้ที่รอนายกอยู่ แต่นายกไม่มีสติปัญญาที่จะแก้ไขปัญหาอยู่แล้วเราต้องเรียบเรียงประโยคใหม่ปัญหาใหญ่อยู่ตรงนี้ที่รอพ่อนายกแก้ไขอยู่ นี่คือเรื่องสำคัญ เป็นเรื่องที่เราจะต้องเฝ้าจับตาดูท่าทีของอเมริกาแต่อเมริกาชี้นิ้วสั่งเราได้ไหมไม่ได้ เราเป็นเพื่อนเป็นมิตร ในโลกใบเดียวกันได้แต่อเมริกาจะมาชี้นิ้วสั่งเราไม่ได้แต่อเมริกาชี้นิ้วสั่งพรรคการเมืองบางพรรคได้ไหมได้ ชี้นิ้วสั่งมาแล้วหรือยังสั่งแล้ว สั่งให้ทำเรื่องดีไหมไม่ดีและพวกเขาทำไหมทำ ดังนั้นจึงทำให้หลายคนนั้นสามารถลี้ภัยไปอยู่อเมริกาได้ หรือลี้ภัยไปอยู่ประเทศอื่นๆได้แต่ว่าอเมริกาก็เจอศึกหนักเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้ไล่ยูเซดออกไปเยอะคนอเมริกาก็เริ่มก่อวอร์ดกันแล้วเรื่องทรัมป์เพราะฉะนั้นทรัมป์กวาดบ้านตัวเองก่อนที่จะเสือกเรื่องบ้านคนอื่นเขาบ้านของเราเรากวาดเองได้บ้านของเราเรามีปัญญาขวาดเองได้ เรารักทุกคนในโลกใบนี้ที่เป็นมิตรกับเราเราไม่สร้างศัตรู เราไม่โอนเอียงฝ่ายใดแต่เราคือไทยจีนเราก็ลูกเจ๊กคนหนึ่งนั้น ดังนั้นถ้าเราจะรักประเทศจีนก็ไม่ใช่เรื่องแปลกแต่เราก็รักอเมริกาด้วยถ้าอเมริกาเป็นมิตรประเทศของเรา เรารักทุกคนที่เป็นมิตรประเทศของเราแล้วเราก็เชื่อว่าทุกประเทศในโลกใบนี้ก็คิดแบบเดียวกับเราก็คือว่าเรารักทุกคนและทุกประเทศก็รักเราใครไม่รักเมืองไทยเมืองไทยเรานี้แสนดีหนักหนาแต่ถ้าจะมีใครสักคนซึ่งเป็นคนไทยในประเทศนี้ คิดว่าตัวเองมีอำนาจวาสนาบารมี แล้วจะเฉือนประเทศเราสักนิดนึง เฉือนเกาะไปสักหน่อยนึงแล้วไปแลกกับผลประโยชน์ของครอบครัวตัวเองเราจะไม่มีวันยอมแม้แต่วันเดียวแม้แต่วินาทีเดียวเราก็ไม่ยอมและเมื่อเราไม่ยอมใครที่เหิมเกริมคิดว่าตัวเองมีอำนาจวาสนาเยอะแล้วแล้วอาจแล้วเอาแผ่นดินของเราตัดไป ประเคนให้กับคนโน้นคนนั้นคนนี้แลกประโยชน์ของตัวเองใครคนนั้นคิดผิดแล้วเพราะว่าขณะนี้เรามีคนดูเราเนี่ย573บทที่นี่อีก101เป็น673ใกล้พันแล้วค่ะท่านผู้ชม ถ้าวันหนึ่งเราใช้โซเชียลกระจายไปมากๆเราบอกเล่าความจริงว่ารัฐบาลของเราไม่ดีเลยค่ะ เราพูดตรงๆนะคะเรามีรัฐบาลไม่ดีเลยค่ะรัฐบาลของเรามีนักการเมืองที่ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสมเลยค่ะในการที่จะพัฒนาประเทศเราต้องพูดกับเพื่อนคนไทยของเราทุกคนทั่วโลกว่าเรากำลังอยู่ในประเทศที่ได้รับการบริหารราชการแผ่นดินจากหัวหน้าเบอร์หนึ่งของผู้บริหารราชการแผ่นดินที่โง่เขลาเบาปัญญาสิ้นดี ส่งเสียงให้กับอุ๊งอิ๊งได้ยินด้วยว่าผู้หญิงที่โง่วัย38ปีคนนั้นบริหารราชการแผ่นดินไม่ได้ค่ะ บอกกับอุ๊งอิ๊งด้วยว่าถ้าคุณไม่มีปัญญาบริหารราชการแผ่นดิน แต่คุณมีมิติหนึ่งซึ่งคุณมีปัญญาและคุณทำได้ดีมากคือมิติของความเป็นแม่เพราะฉะนั้นทางเดียวที่อุ๊งอิ๊งควรทำคือออกไป กลับบ้านไปแล้วไปเป็นแม่ของลูกไปเป็นเมียของผัวไปเป็นลูกสาวของทักษิณแล้วถ้าจะให้ดีช่วยบอกคุณทักษิณด้วยว่าหยุดสักทีเราเหนื่อยแล้ว หยุดสักทีเราเบื่อแล้วหยุดสักทีเราสูญเสียไปมากแล้วและถ้าพ่ออุ๊งอิ๊งคือทักษิณชินวัตรไม่หยุดพวกเราจะหยุดทักษิณชินวัตรเองแล้วถ้าพรรคการเมืองพรรคใดก็ตามไปแห่แหนแต่นแต้กับทักษิณชินวัตรพวกเราก็จะหยุดพวกเขาด้วย วันนี้เราพวกคุณอาจจะเห็นว่าเรานั่งกันอยู่เนี่ยมีแค่นี้ คุณจะเห็นว่าแม้ไอ้คนพวกนี้มันมอมแมมเหลือเกินมันดูแล้วมันไม่น่าเชื่อถือเลย อย่าลืมนะมีคนอยู่ทางบ้านเยอะแยะ ที่พวกเขาอาจจะเป็นอาเซียเจ้าสัวเศรษฐีนักวิชาการคนมีความรู้พ่อค้ามีสตางค์เขาติดตามข่าวสารเขามาไม่ได้เขายังมาไม่ถึงเขายังไม่มีเวลาเขายังไม่มีโอกาสเขานั่งดูเราอยู่เนี่ยเวลานี้ต้องมากมายหลายร้อยคนเนี่ยสักวันใดวันหนึ่ง เมื่อมันถึงจุดจุดหนึ่งแล้ว สักวันใดวันนั้นที่เดินทางมาถึงพวกเขาจะสาวเท้าก้าวมาหาเราเองที่ชมัยมรุเชษฐ์ จำเอาไว้นัดหมายกันที่ชมัยมรุเชษฐ์ จำเอาไว้ว่าเมื่อไหร่วันนั้นมาถึงและถ้าพวกคุณทนไม่ไหวและทนไม่ได้บอกด้วยการบอกต่อๆกันไปว่าหมดเวลาของตระกูลชินวัตรและพรรคพวกของเขาแล้วเจอกันที่ชมัยมรุเชษฐ์ วันใดที่พร้อมวันไหนที่มาวันไหนที่พาหัวใจคุณมาเจอกันที่ชมัยมรุเชษฐ์